ชาลีสตายแล้ว พลังที่เพิ่มขึ้น ผู้ติดตามก็เปลี่ยน ผมรอลูเซียสอยู่ที่ทางออกของโรงเก็บศพ แต่ว่ายังมีใครบางคนในโรงพยาบาลที่เด็กคนนี้จะต้องจัดการอยู่ ผู้ดูแลโรงพยาบาลจะต้องถูกตัดลมหายใจสุดท้าย เพื่อเผชิญหน้าชดใช้กรรมในนรก ไอเซกกิลมัวร์ก็เกิดในโรงพยาบาลนี้เช่นกัน และที่นี่ก็เก็บประวัติเขาไว้ด้วย ระหว่างที่ตามหาโรงเก็บศพ ลูเซียสก็ได้พบว่าจริงๆแล้วที่นี่นั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเป้าหมายสุดท้ายก่อนที่จะทิ้งโรงพยาบาลนี้ไว้เบื้องหลัง เอาละครับ เราพบกับลูเซียสใน part ที่ 3 แล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องมาเอา record เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลของไอเซก One Last Visit ตรงนี้น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วใช่ไหม ในโรงพยาบาลใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกนะฮะ ฮัลโหลโหที่นี่คึกคักมากอะ
Paperwork.
Oh, thank you very much.
เดี๋ยว
And then you're all set.
ลุงคุยก็คุย นะลุงมามองผมด้วย
He told me I could call any time if anything comes up.
ใครเขามีกุญแจนะ รู้สึกห้องบันทึกข้อมูลจะอยู่ ตรง นี่เหรอเอาไม่ใช่เดี๋ยว
Hello, handsome.
อยู่นี่ เจอแล้ว แต่ว่าต้องใช้กุญแจ9748โอ้เอาเจอเลย ไอ้หมอไปไหนครับ หมอเห็นข้างบนไหมมันมีอะไร หมอกินกาแฟด้วยครับ แล้วก็มีรู้สึกว่าจะฆ่าได้ด้วยวิธีการ เอาเอซิดใส่เข้าไปในนี้ จัดไป เอา เพิ่งใส่เมื่อกี้เองแล้วกินเลยเหรอ เออ เพิ่งจะใส่เมื่อกี้เอา ตายต่อหน้าเลยอ่ะ อุ้ย เขาเจอศพแล้วอ่ะ Emergency and X-ray เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ First Aid อะไรวะ เฮ้ย ช่วยเฉย ไอ้บ้า แป๊บนึงแป๊บนึง ห้ามช่วย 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 เดี๋ยวรู้ตัวจริงกู ตายหมด ตายทั้งคู่ อ้อ โอ้โห ตายแบบนี้ โอ้กลุ่ม โอ้โห โดนไฟช็อตอีก
Hmm, seems like a double kill.
Double kill โอ้โห หมอคนที่ช่วยนี่เหลือแค่เศษหนึ่งส่วนเกิน โอ้โห ตายหมดเลยครับ เพราะว่าถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาอาจจะสืบสาวถึงเรื่องเราได้ใช่ไหม โอเค ได้แล้ว record มีคนบอกว่าเราสามารถเข้าไปฉี่เพิ่มเลือดได้นะฮะ จริงเปล่าครับ ว้าว เพิ่มจริงด้วยแล้วเดี๋ยวลูเซียทำ ลูเซียนั่งอะไรเนี่ยเดี๋ยว ปั่นอะไรเนี่ยโอ้โหเป็นการปั่นดีเทมากไงลุงถ้า ปั่นผม
I see we've got.
เดแอดมิน ไปหาผู้ดูแลเหรอครับ ผู้ดูแลอยู่ฝั่งนู้นโหยมีร้านอาหารด้วยอ่ะ ในนี้น่าฆ่ามาก
Thank you. Cook should bring my breakfast already.
เป็นอะไรที่น่าฆ่ามากในนั้นมีครัว
Yeah. Look at how handsome you are.
แน่นอน เราจะไปพังครัวทิ้งดีไหม
Dee.
แป๊บหนึ่งนะครับ เราเจอแล้วครั บ
You start to feel fetal. And if this were a line from some movie, then it most certainly would not be a
นี่เปิดไฟ อยู่ใช่ไหมเปิดให้ โอเคเปิดให้แล้วนะตอนหลังก็จัดไปปิดประตูก่อนเดี๋ยวคนเห็น เอาไปเลย หล่นไปแล้ว ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เอา เราทำเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลยเอาไม่มีใครตายจากเหตุการณ์นี้นะฮะโอเคเราไปหาแอดมินดีกว่าข้างในนี้มีอะไรโอ้โห รู้สึกมีการอาบน้ำอยู่ห้องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ย ว้าวรู้สึกจะมีคนอาบน้ำอยู่เนี้ยแอดมินนะครับ7564นี่7564เดี๋ยวดูนางพยาบาลเขาเดินไปไหน เดินมาห้องเก็บขยะ เป็นแม่บ้านนะครับ เอางี้ละกันคุณพยาบาล เฮ้ย เอาไม่โดนอีกทีมาทีนี้ไม่โดนนะให้มันรู้ไป เฮ้ย เต็มหลังเลย อ้อ โอ้โหปากฉีก ขอบคุณครับ โอ้กว่าจะฆ่าตายนะโอเคจัดไปเราได้กุญแจมาแล้วครับฮัลโหล สวัสดีครับ มีคนอาบน้ำอยู่เหรอครับ มีคนอาบน้ำเดี๋ยว โอ้กำลังถูเลยตรงนี้มันมีขวดแชมพูด้วยครับเดี๋ยวนะ เราทำอะไรกับขวดแชมพูได้ไหมเดี๋ยวเราพาเขาออกมาก่อน มานี่ ไปเลยลุงข้างนอกลุงออกไปข้างนอกก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง ลุงไปอยู่ห้องนี้ก่อนนะ โอเค ลุงอยู่ห้องนี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมขอ modify ขวดแชมพูลุงก่อนเอาไปแชมพูมีกรดจัดไปลุงอุ้ย ลุงมองผมลุงก็ไปอาบน้ำต่อดิลุงอาบน้ำต่อเดี๋ยว เหมือนผมเห็นอะไรของลุงเดี๋ยว ไปแล้วครับ ลุงอาบน้ำมีความสุขกันลุง แล้วลุงโอ้ยเดี๋ยว อาบน้ำดิลุงผมปิดประตูให้อะเอา ไปตีหน้าเฉยเลยลุงยังอยู่อีกเหรอ ผมอยู่นี่ฮะ ไปได้แล้วนั่นเลยครับลุงอาบน้ำ เรียบร้อย <laughs> ลุงมือทะลุออกมาข้างนอกเลย อ้า โอ้โหลุงบอกไม่น่าใช้แชมพูเลย ยี่ห้ออะไรสูตรชาเขียวเหรอ เอาตายยังเนี่ย เอา ไม่ตายเหรอ อ๋อลุงบอกกูเพิ่งตายกูเพิ่งรู้สึก เรียบร้อย ไปแล้วฮะ ตายด้วยความทรมานโอเคต่อไปเราก็ต้องไปเอากุญแจที่จะไปสู่ เขาเรียกว่าห้องเก็บศพโอ้ใช้กุญแจนี้เลยเหรอมีอะไรให้สามารถฆ่าได้บ้าง ห้องนี้มีอะไรอ้าวมีคนอยู่ในนี้ด้วยเป็น security นะฮะเราจะฆ่าเขายังไงโอ้เข้าไปก็โดน <laughs> เข้าไปมันก็ตื่นหมดเลยเนี่ย อะไร ผมล้อเล่น ดูมันดูมันดูมันตามโถเอ้ย แล้วทำไงดีนี่ปุ่มอะไร เอาเลยนี่นะ <laughs> นั่ง
Hey, mister.
เก้าอี้ล้มเหรอ นี่ปุ่มอะไรอะลาม กดแล้วยังไงครับ โอ้เรียก security ออกมา จัดไป ทุกคนออกมากันหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่คนมีกุญแจอยู่เนี่ย อันนี้เข้ามานี้ครับ มีอะไรไหม กระเป๋าตังค์อะไรวะเนี่ยเบอร์โทรเหรอ ในนี้อะไร โอ้ระเบิด โอ้ไดนาไมต์ อันนี้อะไรนาฬิกาเขาบอกว่านาฬิกานี้สามารถทำให้เกิด spark ได้แล้วก็ทำให้ ติดไฟนะฮะสมได้ไหมไม่ได้ ระเบิดเอ้า นี่มันเป็นระเบิดเวลาเลยใช่ปะมันจะระเบิดภายใน10 วินะฮะอ๋อโอเคนี่มา เรียก ไอ้พวกผู้คุมออกมาก่อนครับจากนั้นก็รอเขาเข้ามานะครับแล้วก็ ปาระเบิดใส่เท่านี้ก็น่าจะ GG แล้วนะฮะมันบอกว่าจะระเบิดใน10 วิใช่ไหม10 วิ ปาใส่ก่อนเลย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กอ้าว ชิบหายแล้วต้องจุดระเบิดอ่ะจุดระเบิดไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค จุดระเบิดแล้ว <laughs> อย่าออกมานั่งต่อ <laughs> นั่นแหละ เด้งเลย
Seems like a double kill.
โอ้โห หัวทิ่มหัวตำกุญแจตกมาข้างนอกเลย ได้แล้วครับ โหไฟไหม้อ่ะไปแล้วไปแล้วได้กุญแจแล้วลงจอดรถลงจอดรถลงจอดรถออกทางไหนวะเนี่ย เขาต้องออกทางนี้ <laughs> เอ้าเปิดได้แล้ววู้ เฮ้ ใครทำตังหล่นแถวนี้วะ มาแล้วครับ เฮ้ยชิบหายแล้วคนเห็นเฉย ต้องหนีเหรอ หนีก็ได้โว้ย ไปแล้ว เอ้า โอ้โหนี่มัน สถานที่ต้องห้ามชิบหายแล้วต้องใช้ประตูต้องใช้กุญแจด้วย เวรละทำไงดีวะเหลือประตูนี้ประตูสุดท้ายที่เราจะออกไปได้ต้องเปิดประตูนี้เหรออ้าวเปิดแล้ว ยังไงก็ต้องหากุญแจนี้ครับ5320 5320อยู่ไหนวะ ว้าว โจโฉนี่ไง5320เจอแล้ว อย่า จะยิงเขายังไงดี ถ้าเกิด หันไปฝั่งนู้น ว้าวเห็นเฉยเล็ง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  ตรงตัวละทีนี้ครับแล้วก็เอาไงดีวะ เอานี่ปลาใส่เลย เต็มหัวเลยนะเว้ยเอา กุญแจกุญแจ ไหนวะมันไปหล่นอยู่ตรงไหนเนี่ย เฮ้ยกุญแจพี่ท่านครับโอเคได้แล้วเอาบินเฉย ไปเด้อ ขอบคุณที่ช่วยนะจ๊ะ น่าเจอแล้วครับ รอนานไหมลุง วู้กว่าจะผ่าน ผมสัมผัสได้ว่า เขาดูเป็นกังวลมากดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่พยายามพาตัวเองไปสู่ตำแหน่งของพ่อเขา ยังมีคนอื่นอีกแต่เขาก็ก้าวหน้าไปขั้นหนึ่งแล้ว การเชื่อมต่อถูกตัดขาดไม่มีปีศาจตัวไหนมาเยี่ยมเยียนอีกแล้ว ไม่มีการจับมือกันและบอกว่าควรทำอะไรต่อตอนนี้คือการแข่งขันและผู้ชนะมีเพียงหนึ่ง หนึ่งเดียวนั้นที่สามารถเติมเต็มคำทำนายได้ก็จะได้รับพลังที่จะได้นั่งอยู่บนตักของปีศาจที่แท้จริง ส่วนถ้าทำไม่ได้ก็จะดับสูญไปกับพวกมนุษย์ระหว่างที่การล้างโลกกำลังจะเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้คือการเตรียมตัวสำหรับสงครามครั้งสุดท้ายระหว่างสวรรค์และโลก สงครามครั้งนี้จะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ และสร้างการเริ่มต้นใหม่ ส่วนจะเป็นการเริ่มต้นของใคร เดี๋ยวคงจะได้รู้กัน นี่มาที่เมืองเลยเหรอ พร้อมจักรยานหนึ่งคัน เลเวล chapter 2แล้วฮะตอนนี้ People of the Corn ผู้คนใน ข้าวโพด <laughs> เอาละฮะผมขออนุญาตค้างไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเวลามีน้อยนะครับพอดีมีธุระด่วนเอาเป็นว่าไว้มาดูกันใหม่ว่า part หน้าจะเล่นอะไรในเมืองนี้ได้บ้างนะสำหรับตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน See you again yesterday จะปืนครับ